อยากได้ใสต้องเช็ดอีก
ยังว่าเดี๋ยว ผมสังเกตดู
ครับ ฮะยายเรียกบ่ ตกใจ ครับ โอ้นี่จากเหลืองๆเห็นไหม
เออ
เชื่อผมบ่
ต่างกันเลย ต่างกันเลยวะ
เห็นไหม ได้นานด้วยเช็ดตัวนี้
เจ้
ครับ
เออต่างกันเลยเว้ย
จากคราบเหลืองๆครับ
ออกเลยเนาะเออ
ออกหมด
ผมก็บ่เคยหูเด้นี่ผมก็บ่หูนำน้าชูเด้นี่ แต่เห็นแต่เขาว่าเอายาหมองยาหยังเสร็จบ่บ่จะไปเสียเด้อผมลองเบิ่งแล้ว
โอ้ ยาก
อืม
<coughs>
อันนี้ง่ายกว่า
อันนี้ปุ๊บปั๊บเลยแหละ
เออใช่ต่างกันเลยกันข้างเสร็จกับข้างบ่เสร็จว่าหั่นเห็นบ่เห็นได้ชัดเลย
ขาวใสเลยครับ นี่สูตรเด็ด ตำราใหม่
เออ
ทีนี้ไฟก็จะสว่างกว่าเดิม
เจ้
ครับ มันไม่มอง
เดี๋ยวผมสิไปหลอดผมสิซื้อหลอดขึ้นมาสู้มาใส่อยู่
อีเช็ดแล้วมันสว่างแล้วคอยดูอ่ะ
เดี๋ยว
ครับ
เออต่างเก่าหลายคักวะ
โอ้ย
เห็นได้ชัดเลย
เปลี่ยนไปเลยแหละ
เออเห็นได้ชัดเลยแหละ เออเข้าท่าว่ะ เข้าท่าน่าดูเลย โอ้
สูตรใหม่สูตรใหม่
นี่แหละเพิ่นว่า เราต้องถามผู้รู้เราต้องเรียนจากผู้รู้
อืม มันออกดีนะครับพี่น้อง
เออ
ผมเคย เช็ดมาแล้ว
เออ
ต้องเอาผ้าแห้งมาเช็ดอีกรอบหนึ่ง
โอ้ใสเจ๋วดีเว้ยเออมันหันเหลืองจนเออเหออยู่
อันนี้ก็น้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกไม่ต้องไปเปลืองน้ำยาอะไร แค่จุ่มแล้วก็เช็ดเลย
เออ
สะอาดเลย <laughs> แล้วก็เอาผ้าแห้งมาก็ ล้างเรียบร้อย
อืม เข้าท่าเข้าท่า
โอ้ได้ได้ไฟใหม่เลยเห็นไหม
ได้ไฟไหม้เลยเหรอ
เออ ว่าจะซื้อใหม่บ่ ว่าต้องซื้อ
<laughs> เออเข้าท่าเข้าท่า เข้าท่าแฮง อืมมันเอา ผ้าแห้งมาเช็ดอยู่
<laughs> โอ้โห ใหม่กิ๊ก <laughs> ดูสวยเลยทีนี้
เออ มัน ว่างานเหลืองเออเว้ย
ครับ
นี่ สู้ แห้ง
นี่
เออเข้าท่า
แจ๋ว
ท่าเลย ขาบเหลืองๆติดออกมาเลย
ครับ
ติดออกมาในกระดาษทิชชู่เลย
แจ๋ว <laughs> ของใหม่
โอ้ เออเขาท่าเลยวะ เออเขาท่าเขาท่านะชู
<laughs>
ขาบเหลืองติดออกมาเห็นท่านนั่นแหละ
อืม สวยงาม
เออ โอ้แจ่มเลยเว้ย
ตามท้องเรื่องเลย ไฟสว่างกว่าเดิมทีนี้ ได้นานเช็ดพวกนี้
เนี่ย
ครับ ได้เป็นปี
โอ้แจ่มแจ่ม เขาท่าเขาท่า
บางคนเขาจะบอกว่าใช้แฟบ
แบบ
ครับ ใช้แฟบ แล้วก็ลายน้ำแล้วก็ถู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  แต่มันนาน
แต่ว่าผมว่านี่ อันนี้อันนี้อันนี้ออกไวกว่า
ครับ อันนี้เร็ว
อืม
อันนี้เช็ดปุ๊บสะอาดเลย
แม่น ขาวงามทำ ครับเนี่ยเช็ด
<laughs>
ว่ากันนั่น เช็ดรถเบิ่ง
ยายบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไฟจอมันบ่คือกันเด้นะ
ต้องกินข้าว บ่คือกัน
อืมไฟน่ะชู่ มันเป็นไฟอันนั้นเด้
ก็ถอดไปดูเลย
อืม
ถอดเอาหลอดไป
เนาะ
ใบ
ไปเอาถอดกระดานเอา
ไอ้ขามันอ่ะดูเทียบกับขามัน
อืม เนี่ยของลูกพี่ก็จะเป็นดอดไอ้นั่นคือกัน นั่นบ่
อืม
ก็ไอ้ นั่นนี่เขา ไป นี่เขาห้องเนี่ยเรามาแล้ว
ยายเรียกแปดรอบแล้ว
กินข้าวยายเรียกกินข้าวแล้ว
<laughs>
ท่าเขาท่า
เกินไปหัวนะ กินข้าวกันนะครับ